ชีวิตของคนเราบางทีก็เปราะบาง เหมือนไข่ไก่ที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย และชีวิตก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาท้าทายความสนุกสนาน หากพลาดพลั้งกับเรื่องง่ายๆที่ป้องกันได้ เพียงแค่ครั้งเดียว อนาคตที่สดใสต้องสูญหาย กระทบไปถึงจิตใจของคนในครอบครัวที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งมีความรัก ความห่วงใยในกันและกัน เมื่อคุณต้องจากไป
สำหรับโรคเอดส์ ถ้าคุณควบคุมพฤติกรรมของคุณได้ โรคเอดส์ก็จะเข้าสู่ร่างกายของคุณไม่ได้ อย่าประมาทนะครับ
มอบความรักความเข้าใจในครอบครัวให้แก่กัน เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ป้องกันเอดส์ ชีวิตของคนเราบางทีก็เปราะบาง เหมือนไข่ไก่ที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย และชีวิตก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาท้าทายความสนุกสนาน หากพลาดพลั้งกับเรื่องง่ายๆที่ป้องกันได้ เพียงแค่ครั้งเดียว อนาคตที่สดใสต้องสูญหาย กระทบไปถึงจิตใจของคนในครอบครัวที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งมีความรัก ความห่วงใยในกันและกัน เมื่อคุณต้องจากไป
สำหรับโรคเอดส์ ถ้าคุณควบคุมพฤติกรรมของคุณได้ โรคเอดส์ก็จะเข้าสู่ร่างกายของคุณไม่ได้ อย่าประมาทนะครับ
มอบความรักความเข้าใจในครอบครัวให้แก่กัน เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ป้องกันเอดส์